สาม
หน้ากระหลัง
อ่ะปิดครับพี่ปิด
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวจะสาธิตในการใช้อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยของรถบัสนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นถังดับเพลิงนะครับเป็นถังดับเพลิงนะครับที่ติดอยู่กับรถบัสทุกคันนะครับวิธีการใช้นะครับดึงสลักตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ชักสายออกมานี่นะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงไป เวลาใช้เวลาฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเวลาเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ เออนะครับค้อนทุบกระจกนะครับจะมีการวิธีการใช้งานนะครับ ดึงออกมาจากแท่นยึดนะครับดึงออกมาจากแท่นยึดท่านี้นะครับปึ๊บ ออกมาท่านี้นะครับแล้วก็จับด้ามแล้วก็ใช้ส่วนที่ปลายแหลมนะครับกรีดลงที่พื้นกระจกนะครับ รอบนะครับ อ่าแล้วก็ใช้ แล้วก็กรีดเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้มือผลักดันออกไปนะครับกระจกก็จะสามารถหลุดออกไปนะครับ อ่าส่วนมามาด้านนี้เลยนะครับมาด้านนี้เลยนะครับ รถทุกคันนะครับจะมีค้อนทุบกระจกอยู่ในรถ อ่าอย่างต่ำอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับ
ฟังลุงเขาพูดนะ
อ่า
ดูนะ
ตรงนี้ก็มีค้อนทุบกระจกนะครับด้านนี้ก็ด้านซ้ายมือขวามือจะมีค้อนทุบกระจกนะจะมีวิธีการใช้บอกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเราจะมา ดูประตูฉุกเฉินนะครับประตูฉุกเฉินนะครับ ทางออกฉุกเฉินนะครับวิธีการใช้นะครับเปิดตรงนี้มานะครับจะมีลูกศรบอกนะครับวิธีวิธีการใช้งานก็คืองัดขึ้นแล้วใช้มือผลักออกไป
ดูนะดูไว้นะ
นะครับ แล้วเด็กๆนะครับก็สามารถ ลงตรงนี้ได้นะครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นถ้าไม่เหตุเกิดฉุกเฉินรถขณะวิ่งเด็กๆห้ามมาเปิดเล่นเด็ดขาดนะ
ห้ามเลยนะ
ห้ามเลยนะลูกนะ